ครับพี่กาสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมณรงค์อีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปรถนะครับ หรือว่าไม่ค่อยได้ เอาคลิปมาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะ ช่วงนี้น้ำท่วมพี่น้ำเพิ่งจะลดหน่อยๆนะครับ พี่แต่ว่าก็ดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับวันนี้ณรงค์ ได้มีรถมานำเสนอขายนะครับพี่ตัวนี้จะเป็นเจ้าคอนคอร์ดนะครับหรือว่าเจ้า RXK นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับพี่หรือเรียกว่าสีฟ้าน้ำทะเลอะไรประมาณนี้นะครับพี่ ชุดสีสวยนะครับ ชุดสีสวยนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะพี่ เพราะว่ารถคันนี้คือรถเดิมนะ รถเดิมๆเลย แต่ว่าผมได้เอามาแบบเก็บงานเล็กๆน้อยๆเอาพอแบบลื่นหูลื่นตานะครับพี่ ถ้าเก็บหมดเนี่ยโหไม่ไหวพี่เพราะว่าราคามันสูงนะครับพี่เดี๋ยวมาดูโดยรวมของรถนะครับ ว่ารถเดิมนะผมมันเป็นรถเดิมนะ ผมไม่ได้เก็บอะไรมากมายเลยนะพี่ คือ วงล้อเนี่ย ผมได้เปลี่ยนใหม่นะวงล้อเปลี่ยนใหม่ซี่ลวดเปลี่ยนใหม่นะครับพี่ยางเดิมนะ ยางเดิมจากเจ้าของเดิมนะครับพี่ผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะ แล้วก็กระบอกโช้คเนี่ยเป็นกระบอกโช้คเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานจากตัวรถเลยนะครับพี่แต่ว่าผมได้ทำการเปลี่ยน ซิลกันฝุ่นแล้วก็ซิลตัวในให้นะครับพี่แล้วก็ เปลี่ยนแกนโช้คให้1คู่นะครับพี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ ไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยผมเปลี่ยนให้ทั้ง2ด้านเลยด้านหน้านะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้แล้วก็ตัวนี้นะพี่ตัวนี้จะเป็นโลโก้หรือว่าบังแต่นะครับบังแต่เล็กเนาะตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกนะพี่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เป็นงานสร้างเป็นงานมือนะครับพี่จะรายละเอียด จะความสวยเนี่ยจะสู้พลาสติกไม่ได้นะพี่แต่ความทนเนี่ยต้องยกให้มันนะครับพี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนคันนี้นะพี่คือองค์ประกอบทับทงทับทิมสีโครงสีอะไรเนี่ยก็คือ body เดิมๆของเขาเลยนะครับพี่ประมาณนี้นะครับฝาครอบเครื่อง หรือว่าฝาสูบเนี่ยหรือว่าฝาครอบเครื่องอ่ะผมได้ทำสีให้นะครับแต่ว่าเสื้อสูบหรือว่าด้านในเครื่องเนี่ยผมไม่ได้ไปแตะเลยนะครับผมได้แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้อย่างเดียวนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วก็คาบูเนี่ยเป็นคาบู ติดตัวรถมาตั้งแต่แรกนะตั้งแต่ที่ผมซื้อมานะถามว่าเป็นคาบูแท้ไหมก็ไม่แท้นะพี่เป็นคาบูแบบว่าเกรดทั่วไปนะพี่เอามาใส่กันเนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนท่อนะครับพี่ ส่วนท่อของเขาเนี่ยเป็นท่อเดิมนะท่อเดิมติดรถท่อเดิมแท้นะครับผมก็ได้ทำการชุบโครเมียมให้นะครับพี่พักเท้าหน้าผมได้เปลี่ยนให้นะ พักเท้าหน้ายางพักเท้าหน้าเปลี่ยนให้ ขาเบรกเดิมขาสตาร์ทเดิมขายึดท่อเดิมนะพี่ โครงเดิมแล้วก็สวิงอาร์มเดิมอะไรประมาณนี้นะครับโช้คเดิมนะอะไรประมาณนี้นะพี่แต่ล้อหลังเนี่ยผมได้เปลี่ยนให้แล้วนะครับพี่ผมได้เปลี่ยนล้อสารซี่ลวดแล้วก็ ยางเดิมติดตัวรถมาตั้งแต่วันที่ผมซื้อมานะครับพี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ องค์ประกอบก็คือชุดสีเนี่ยได้ทำใหม่นะพี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับกลางๆเนาะ ประมาณนี้นะพี่ชุดสีก็สวยอยู่กลางๆแล้วเกรดกลางๆเพราะว่า ด้วยต้นทุนนะครับพี่ด้วยต้นทุนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เบาะ บอดี้เบาะเนี่ยเราได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่แล้วก็แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้1ก้อนนะครับพี่มาดูทางนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังเนี่ยไฟเลี้ยวหลังเราได้เปลี่ยนให้นะครับพี่ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วก็ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า ไฟท้ายนะที่ได้เปลี่ยนให้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ของแท้ติดรถมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับเป็น ป้ายทะเบียนเป็นทรงเหลี่ยมทรงเดิมอยู่นะครับพี่ก็ประมาณนี้นะครับพี่มาด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นบังโซ่นะครับเราก็ได้ทำสีให้เป็นที่เรียบร้อยนะพี่ไม่ว่าจะเป็นโลโก้เราได้เปลี่ยนให้ใหม่โลโก้ถังเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ ฝาถังเนี่ยเป็นฝาถังเดิมติดตัวรถมานะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่ มาดูด้านบนกันครับ ด้านบนเนี่ยเราก็คือเราทำการได้เปลี่ยน เลนไมค์ให้นะครับพี่เลนไมค์ให้แล้วก็ มีไฟเขียวให้ก็คือเราได้เปลี่ยนทุ่นเกียร์ให้แล้วแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดเนี่ยก็มาจากเจ้าของเดิมก็มาจาก รถตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับสีแผงคออะไรเราไม่ได้เก็บเลยนะพี่มายังไงไปอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่เราจะเปลี่ยนก็คือยางกันฝุ่นนะยางกันฝุ่นมือคลัตช์แล้วก็มือเบรกนะครับพี่แล้วก็กระจก1คู่นะครับแล้วก็ปลอกมือนะครับพี่แล้วก็สวิตช์แฮนด์นะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยพี่อย่างเงี้ย ประมาณนี้พี่ไฟเลี้ยวเนี่ยคือ ออกทั้งหมด4ดวงเลยนะพี่ ออกทั้งหมด4ดวงเลยหน้าหลังนะครับพี่แต่ดังนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ ไฟออกหน้าแล้วก็หลังไฟ stop เบรกออกมาดูครับ เดี๋ยวมาดูไฟ stop เบรกหลังนะครับพี่ นี่นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับพี่ เดินดูชมดูรถนะครับพี่ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายคลัตช์นะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นสายคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นสายเบรกเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นวัดรอบเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ วัดรอบตัวนี้ก็คือวัดรอบใช้งานได้เรือนไมล์ใช้งานได้เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมนะ ได้มาเดิมๆเลยแต่ว่าได้มาเดิมแต่ สีรถอ่ะค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานของเขาเนาะผมก็เลยได้ทำการทำสีใหม่แล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรให้มันสวยกว่าเดิมนะครับพี่ให้มันลื่นหูลื่นตากว่าเดิมนะครับพี่แต่เครื่องผมก็ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรเขาเลยนะครับพี่ไม่เคยได้ทำเลยเพราะว่าถ้าทำไปเนี่ยงบมันจะสูงนะครับพี่ ขาจับหน้ากงหน้ากากมีมาตั้งแต่ รถเลยนะมีมาตั้งแต่รถเลยนะพี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยแล้วก็รถคันนี้นะพี่อยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับรถคันนี้มีเอกสารนะครับพี่มีเล่มเขียวบัตรประชาชนเจ้าของใบทะเบียนบ้านใบโอนขนส่งใบมอบอำนาจมีครบเลยนะครับคันนี้แล้วก็คันนี้เจ้าของมีชีวิตอยู่นะครับพี่เจ้าของมีชีวิตอยู่สามารถเอาไปโอนได้เลยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยไปซื้อกับจะบอกว่าไปซื้อกับเจ้าตัวเขาก็ได้นะครับพี่เพราะว่าคืออย่างนี้คือรถคันนี้มันอยู่ในจังหวัดสุโขทัยบ้านผมนี่แหละนะครับพี่ประมาณนี้แต่รับรองได้เลยนะครับว่าคันนี้โอนได้ 100% นะครับใครที่ซื้อไปแล้ว โอนได้นะครับแล้วก็ส่วนโครงนะครับโครงคันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงสวยโครงดั้งโครงเดิมเนาะ ไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ประมาณนี้ไม่มีรอยเชื่อมหรือว่าไม่มีรอยหักนะครับพี่ประมาณนี้นะ เบรกหน้าเบรกหลังอยู่ปกติเลย แต่ว่าเครื่องนะพี่เครื่องต้องบอกงี้ตามอายุการใช้งานของคนที่รับสภาพได้ถามว่ารถขี่ได้ไหมรถขี่ได้รถติดได้ปกติเลยแต่ว่า ช่วงตรงนี้จะมีดังบ้างนะพี่ก็คือลูกแหวน ตามอายุการใช้งานนะครับลูกแหวนอาจจะมีหลวมบ้างนะพี่อาจจะมีดังบ้างเพราะว่า ถ้าอยากจะให้เงียบเลยก็ต้องเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนนะครับพี่เปลี่ยนลูกปืนปลายก้านประมาณนี้นะครับรับรองรถจะขี่ดีกว่าเดิมนะครับพี่รถจะขี่ดีแล้วรถจะเดินเบาได้ดีกว่าเดิมรถจะเดินกระแทกได้ดีกว่าเดิมนะครับพี่ประมาณนี้เนาะ หรือว่าถ้าใครซื้อรถคันนี้แล้วนะครับพี่หรือว่าถ้าใครซื้อรถคันนี้แล้วคอนคอร์ดคันนี้แล้วอยากจะทำเครื่องไม่ใช่ว่าจะทำทั้งหมดเนาะ ท่อนล่างมันก็ดีอยู่แล้วนะครับพี่ทำแค่เฉพาะช่วงบนเอาคือเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกปืนปลายก้านเอานะครับพี่รับรอง ใช้งานได้อีกยาวไกลเลยพี่อีก 4-5 ปีนี่พี่ขี่ไปเถอะนะครับพี่แต่ตอนนี้ถามว่าขี่ได้ไหมก็ขี่ได้นะพี่เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟัง ประมาณนี้นะพี่ มาใกล้ๆครับมาฟังเสียงฟังอะไรดูครับพี่ ประมาณนี้นะพี่ เดี๋ยวผมจะลองขับลองขี่ให้ดูนะครับพี่ สูตรคออะไรก็ตรงปกตินะครับพี่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับอาจจะมีดังตามอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับพี่ ถ้าจะเอาไปใช้งานจริงๆก็ ลองเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนดูนะครับพี่รับรองขี่ดีกว่าเดิมนะครับแต่ว่าเสียงท่อเสียงอะไรเพราะอยู่แล้วนะครับพี่คันนี้นะ ก็ โอ้โหควันขโมงโฉงเฉงเลยเพราะว่าผมปรับออโต้ลูป ลงเยอะด้วยแล้วก็ ผสมในถังด้วยนะครับพี่ทำไมผมถึงปรับออโต้ลูปลงเยอะใช่ไหมพี่เพราะว่าเครื่องของเราเนี่ย มันมีการสึกหรอนะครับไม่ใช่ทั้งเครื่องนะพี่คือ มันมีการสึกหรอคือด้านบนลูกแหวนมันเริ่มหลวมต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดตรงๆเนาะว่ามันเริ่มหลวมนะครับพี่ถ้าพี่ๆท่านใดจะเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะผมแนะนำให้เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนนะครับพี่ลูกปืนปลายก้านและรับรองพี่จะใช้รถคันนี้ได้อีกยาวเลยพี่ถ้าเราขี่ดีๆก็ 4-5 ปีพี่ขับเถอะ3 ปี 2 ปีอะไรประมาณนี้2 ปี 3 ปีประมาณนี้นะถ้าเราขับดีๆนะขับทุกวันนะพูดถึงขับทุกวันนะ อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเราเดือนหนึ่งขี่ครั้ง2 ครั้งโอ้โหพี่เป็น10 ปีก็ไม่พังเนาะต้องพูดประมาณนี้นะครับพี่ณรงค์ขอคนที่รับสภาพได้นะ ณรงค์ขอคนที่รับสภาพได้นะพี่เพราะว่า รถคันนี้ ราคาก็ เอาเรื่องอยู่เนาะเพราะว่าทำไมราคาถึงเอาเรื่องนะครับ ก็ อย่าว่าผมโกหกอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับพี่เพราะว่า รถคันนี้เป็นรถ ในจังหวัดเดียวกับผม แล้วก็อำเภอเดียวกับผมนะครับพี่อาจจะมีพี่ FC อยู่ในช่องเนี่ยอยู่ในช่องนะครับคอยรับชมอยู่นะครับ เขาก็คือแนะนำรถคันนี้มาให้นะครับพี่แล้วผมก็ซื้อตัวรถคันนี้มา ในราคา 20,000 กว่าเลยนะคันนี้ ในราคา 20,000 กว่าเลย 20,000 กลางด้วยซ้ำนะครับพี่แล้วก็เราก็มาตกแต่งนู่นตกแต่งนี่อะไรประมาณนี้นะครับพี่เพราะว่าถ้าเราซื้อรถต้นทุนได้ถูกกว่านี้นะครับพี่ผมก็จะทำเครื่องให้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ตอนนี้เราซื้อรถได้ ราคาสูงนะครับพี่เพราะว่ารถมันเป็นรถเดิมเนาะรถเดิมแล้วก็องค์ประกอบมันเดิมๆเลยเราแค่มาเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะพี่แล้วเราก็เอามา ขายให้กับพวกพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับครับพี่งั้นเดี๋ยวณรงค์ก็จะขอจบคลิปแล้วนะครับพี่ณรงค์อยู่จังหวัดสุโขทัยเช่นเดิมนะพี่อยู่จังหวัดสุโขทัยเช่นเดิมอำเภอศรีสำโรงนะครับพี่ อำเภอศรีสำโรงตอนนี้กำลังเป็นกระแสเนาะน้ำท่วมนะครับพี่ประมาณนี้เนาะแล้วรถคันนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกจังหวัดนะ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกจังหวัด แล้วก็รถคันนี้รับประกันโอนได้ 100% นะครับพี่เจ้าของไม่ตายนะครับ แต่ซื้อไปแล้วก็ไปโอนกันนะครับพี่อย่าไปทิ้งไว้นานเผื่อเจ้าของเขาไม่อยู่มั่งอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะครับพี่งั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่สำหรับวันนี้เนาะถ้าใครซื้อคันนี้นะพี่ถ้าใครซื้อคันนี้อยากจะทำให้เราทำเครื่องช่วงบนให้ก็เพิ่มเงินให้เรานิดๆหน่อยๆนะครับพี่เดี๋ยวเราก็ จะจัดการให้นะครับพี่งั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่สำหรับคันนี้นะครับขอบคุณมากครับ